สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถสวยๆ สภาพงามๆ ดูคลาสสิกหน่อยนะครับ ตัวนี้สวย1ในพันคันแน่นอน นานๆจะได้เจอนะครับกับ Nissan Big-M นะครับกระบะแคปนะครับคลาสสิกสุดสวยเลยครับคันนี้สภาพสมบูรณ์ทุกรายละเอียดนะครับคันนี้งามมากๆนะครับ แต่งสวยมาเลยครับ ยางเพิ่งเปลี่ยน ล้อเพิ่งใส่ เกียร์เครื่องยนต์แน่นๆนะครับ ใช้งานได้สมบูรณ์ทุกระบบนะครับคันนี้มีเครื่องเสียงมาให้ 1 ชุดนะครับ แต่งสวยนะครับ สายสะสมห้ามพลาดนะครับ ภายในดูดีมากๆนะครับสำหรับคนที่ชอบและกำลังหารถกระบะนะครับ และชอบความคลาสสิกนะครับ ตัวนี้สมบูรณ์ทั้งระบบสวยทั้งคันนะครับ ภายในภายนอกงามๆนะครับ กับราคานี้สภาพนี้ก็จะออกสายสะสมนะครับ น่าจับน่าจองเอาไปใช้งานนะครับ กระบะครบ สวยๆนะครับ เนียนๆเลยครับ หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ ไม่เคยแต่งเครื่องยนต์นะครับ สภาพงามๆนะครับ ใช้งานได้เลยครับ เป็นเครื่อง 2005 ดีเซลนะครับ เกียร์ธรรมดา รถคันนี้จะออกแนวคลาสสิกนะครับ ถ้าใครสนใจอยากได้แนวนี้สายสะสมสายใช้งานก็ใช้ได้ปกตินะครับ สายสะสมก็จะบอกโอ้โหหามาได้ยังไง สวยจังเลย ถ้าใครจะบอกว่าโอ้เก่าจังเลย ไม่น่าใช้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบและความเข้าใจนะครับสำหรับคันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ได้เจอง่ายๆนะครับ สีนี่ทำมาใหม่นะครับ สวยๆสีบางๆนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เจ้าของดูแลดีมากๆนะครับ ใครที่สนใจถูกใจนะครับ จัดส่งให้ทั่วไทยนะครับ 129,000 บาทนะครับ 129,000 บาทนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ใช้ได้ปกติสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ ไม่มีอะไรต้องไปเก็บซ่อมนะครับ รถสวยพร้อมขับพร้อมขายเอกสารก็ครบนะครับ เรียกว่าถ้าเน้นคลาสสิกและสวยๆแบบนี้ สภาพนี้เป็น two-tone เมื่อยุคก่อนนู้นนะครับ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เกียร์ธรรมดาเครื่อง 2005 ดีเซล ถามว่าความทนถึกของ Big M ต้องบอกเลยว่า เป็นที่หนึ่งแน่นอนนะครับ Nissan Big-M คือต้นตำรับของความทนทาน ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Frontier แล้วก็เป็น Navara นะครับ นี่นะครับ เสิร์ฟสายมาก็จะนี่เลยนะครับ Big-M ครับ ลองชมเช็คดูรถทดลองขับ ไม่ผิดหวังแน่นอน เครื่องเสียงนี่ต้องบอกว่าตึบๆเลยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ชุดนี้ตึบๆเลยครับ ตึบๆ เอาไปใช้งานกันเลยนะครับ จัดส่งทั่วไทย 129,000 บาทนะครับ เตรียมชม เตรียมเช็ค เตรียมตังมาดูได้เลยครับ ถ้าใครไม่สะดวกเดินทาง รอที่บ้านครับ รอเปิดเครื่องเสียงฟังที่บ้านครับ เดี๋ยวจัดให้ถึงบ้านเลยครับ รถสวยสภาพงามๆ1ในพันนะครับ ไม่เจอง่ายๆนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมไม่เคยแต่งเครื่องยนต์นะครับ แต่งสวยอย่างเดียว ดูแลดีมากๆนะครับ ตั้งแต่ปี 1996 จนมาถึงในปัจจุบันนี้ สวยจริงครับ น่าสนใจสุดๆนะครับ ใครที่สนใจอยากได้นะครับ มาชมมาเช็คดูรถที่มีนบุรีจัดส่งให้ได้ทั่วไทยครับ รถสวยจริง สภาพกิ๊บๆนะครับ ไม่ได้เจอง่ายๆแน่นอนนะครับ ถ้าใครชอบสายนี้แนวนี้ไม่ผิดหวังครับ